โจทย์ให้ข้อมูลโมเมนตัม เป็นฟังก์ชันกับเวลาก็คือบอกว่าฟังก์ชันของโมเมนตัม p เท่ากับ 4.0 t กำลัง 2 i ลบ 2.6 j ลบ 3.9 t k หน่วยเป็นกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีให้หา ฟังก์ชันของแรง หาได้ไหม ก็เราก็ตั้งต้นจากนิยามเหมือนเดิมเสมอเนาะ จากนิยามของแรงเท่ากับ อัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมหารด้วยเวลา ดังนั้นเรารู้ฟังก์ชันของเวลาเราก็สามารถหา ฟังก์ชันของ แรงได้ด้วยการเอาฟังก์ชันของเวลาแทนเข้าไปแล้วก็ integrate โทษที diff นะครับเทียบกับเวลา diff สมการนี้ได้อะไรครับ diff t กำลังสองก็ได้ 2t 2คูณ4ก็กลายเป็น 8t i เทอม j นี่ diff ค่าคงตัวก็กลายเป็น0นะ เทอม k diff 3.9t ก็ได้ 3.9 k หน่วยเป็น นิวตัน นะครับก็ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะตรงตัวตามนิยาม